ฮะก็กินแล้วบอกค่ะ
กินบ่ลง
มาม่า
แห้ง แห้งเบียร์ เมื่อคืนไปกับอยู่หมู่อยู่หม้องเฮ็ดงานตอนไปเขาว่ามันมันทักมาว่าอยู่ว่ามันว่ากินข้าวก็บ่ได้
แม่ แม่ครับ
คิวกินข้าวลูกกินข้าวไป ทำไมหน้าเหมือนคนยังไม่ฟื้นยังไม่ตื่นนอนเลย มา
ให้กินข้าวไก่หน้านี้
กินข้าวกับยาย กินข้าวกับยาย
ไม่อ้าเขา
โอ้
มันลำบาก
อารมณ์เสีย
อุ๊ยอร่อยได้ยินเอากินแล้ว
อ้วนไม่เรียกเลยนะ
มาไหนแอนมา
จ้าเลย
หมกม่วงอัน มันสวนแดด
ใจ ใจ
เอิ้นชื่อนั่นชื่อนี่ได้แม่เจ้าของนี่บ่เอิ้น
อืม
เอิ้นไก่เอิ้นกาเอิ้นเป็ด
นี่หรอ
เออ
อืม
แต่แม่กับพ่อนี่บ่เอิ้นเฮ้ย
จ้าจ้า ไอ้นี่มันชอบกอไก่จ้าจ้าแก้ม
หนิงกลัวมัน
เอาก็พามันดูกำกา
เฮ้ย
สวัสดีลูก นางก่อนมากินข้าวกับป้า
นางก็จะกินข้าวอยู่ หิวข้าวบ่ หิวข้าวไปกินร้านจริงๆไปเฮ้ย
อันเดียวกันเลย
ไอเกมอันเดียวกันเลย
เอิ้นไก่เอิ้น
อยากเห็นพี่ปอ
เขาไม่ตัดสั้นมากหรอกลูกเขาเป็นสาว
ใช่
หนูเป็นเด็กนักเรียนเดี๋ยวหนูค่อยเป็นสาว
อยากตัดผมเดี๋ยวแม่ตัดให้
หนูต้องตัดแบบน่ารักน่ารัก
ไม่
นี่ไงแก้มก็ตัดเมื่อคืน
ไม่ตัดทุเรศ
อืม
แม่ไม่ตัด
ฟ้าใสเอ้ยแล้วแต่เองจะพูดเนาะ
ตัวเองเอาข้าวได้นะเขากินข้าว
เนี่ยแก้มเดี๋ยวพี่ฟ้าใสเขาขึ้นมหนึ่งเขาก็ไม่มาเล่นกับเราแล้วนะเขาเป็นสาวแล้ว
ซื้อมาอันเดียว
เขาอยู่มห้าแล้ว
อืม
ซื้อมาอันเดียว
อืม ตอนแรกว่าจะไม่กินก็เลยว่าหิวก็เลยกิน
สงกรานต์ไปไหนคะ
ที่ด้วย ไปหามือ
ออกไปห้าวันเลย
จ้ะ
ก็สิเลาะเลาะอยู่แถว
นายแอนล่ะเมื่อบ้าน
ไม่กาว
ขนาดพี่พลอย ขนาดพี่พลอยอยู่มหนึ่งเขายังมาเล่นกับ
พูดคนเดียวเด็กหล่อพูดคนเดียว
กากกาก
เสียงหล่อ
กากกาก ไม่มันดูไอ้นี่ไงเป็ดก็บอกกากกากแต่ว่า
อ่า กากา
ข้าวประหยัดนี้นะ
เวลาให้เรียกพ่อกับแม่เนี่ยมันไม่เรียกนะ
นี่ เอาข้าวพี่จิ๋มก็ได้มันแข็ง
กา
อืมฟ้าใสไปเอาข้าวมาสิบบาทลูกให้ให้ตาให้ลุงข้าง
เอง
กากกากกาก
บ้านป้าจิ๋ม
ดูรถก่อนนะบอกป้าจิ๋มป้าพลอยให้เอาข้าวสิบบาท
เดี๋ยวป้าพลอยตังไปจ่าย ใส่ถุงมาก็ได้นะลูกใส่ถุงมาก็ได้
แม่
เพราะลุงก็กินข้าวแข็ง
น้ำมันเบิด
เบิ้ล
ของแกก็ไม่แข็ง
มันเป็นยังดีกว่าข้าวหอม ดีกว่าข้าวหอมอยู่
เฮ้ย โอ้ตายแล้วลูกกู น้ำก็มีแค่เนี้ย
เออ ให้มันกินไปเถอะ มันกินไปเยอะแล้ว
อายุสิญญาณเนี่ย
ทุกว่าแปลแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่มาให้เพิ่นกิน
เห็นปะ โอ้เป็นไรลูก
อืม
แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวตอน
ป้า
ทำกัน กินน้ำกัน
เอาไปเอากระดาษมาเช็ดที่มัน
เฮ็ดหน่อย
ได้
บ่ได้เฮ็ดหลาย
แก้วไอ้ตัว
หน่อไม้ส้มขวดเดียว
ใต้
แซ่บอยู่ติ
น้องคุณมาก
ต้องเปลี่ยนไอ้หนิงเป็นชื่อกาบ
โอ้ยเขาเอาของไปเก็บเดี๋ยวเขาก็มาไม่ต้องร้อง
โอ้เขาไม่ไปไหนหรอกกวินเลย หยุดเดี๋ยวนี้
ติดคักเนาะติดแม่ย่านแต่แม่
ทุบเด็ก
เบิ้งแค่เปิดลูกจนมาเต็มมันจะมาเปลี่ยน
ห้วยกินเด็กเด้ห่อนน้ำ
มามามาป้าอุ้มมา
ยังงี่เง่าเด้พ่อใหญ่ก็สิเป็นลมเลย
อุ้มมา
เสียงเขา YouTube หมดละ
<laughs> ร้อนแดดลมแดด
ได้ยินบ่นะแอเสียงเขา YouTube หมดละให้เด็กน้อย
น้องไง
อะไรนะป้า เสียงเขา YouTube หมดละให้เด็กน้อย
บ่เป็นหยัง
หญิงแพมเพิร์สมันเต็มแล้วอะ จนมันล้นออกมาแล้วเนี่ย
ใจไม่ค่อย ป้าต้องไปจ่าย
โอ้ใครทำใครทำ ใครทำ โอ้มันยานแม่มันหาย เป็นแม่บัดไอ้ตัวเด
โอ้ ยดูตึก้มันเป็นอย่างนั้นน่ะ
บัด ไอ้ตัวเด
อยู่กับ้ป้ามันเป็นไร
โอ้โห
มีไข่ด้วยนะ
เป็นไรคร
โอ้โห
ับโอ้
มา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 
น่าสงสาร
มามา
โอ้ยโอ้ย โอ้
เขาไปเอาแพมเพิร์สมาใส่ให้หนู
ย
ห้องก็ไปเก็บกวด
เออ ติดกับติดโผติดโผติดผักติดเนี่ย
มันมันมีคนเปลี่ยนมือจังซี่
ร้องไห้
ขนาดจะไปเขาของน้ำ
ยิงเอ้ยยิง
มันเลี้ยงผู้เดียวมันแบบนี้
ยิงเอ้ยย
เขาบ่มีคนเปลี่ยนมือิ
ง ยิงเอ้ยมาหาบินหน่อยบินใจจะขาดแล้ว
มันเห็นแต่แม่มันเด้
โอ้
เนี่ย
โอ้
บอกลูกข่อยซื้อมาให้มันก็ พอเอามาให้ข่อยก็มีน้ำ
ใจจะขาดแล้วใจจะขาดดูเจเจมา
แม่บอกว่า
เบิ่งแขนเจเดอยู่ค่ะ
ดูเจเจมาแล้ว
แม่บอกว่าแม่แม่ยังไม่ได้ซักบอก
เรียนอยู่บ้าน อ๋อ
ไปลงมาหาแม่ลองตามแม่แม่ไปเอาแพมเพิร์ส
ไปแล้วไป แขนปลาหนีบักอันนี้ก็ตั้งเย็น
โอ้
อันไง
เรียกข้าวเสร็จเรียกว่ามีคิวป่ะ
กินข้าวเสร็จ
เดี๋ยวตัดผมให้เด็กน้อยเดี๋ยวหนูโทรหา
เห็นไหมบอก
นัดกันไว้ เดี๋ยวหนูโทรหาพี่ดากินข้าวด้วยกันจ้ะ
ป้อนน้องเยอะนะลูกน้องเพิ่งสามไข้
เบิ่งมันอยากกิน เด็กหน่อยฉันดีไม่หน่อย
เออ
อยากไม่หลาน ฟังนี่มันเย็นกว่าเด้
มันโล่งมันโปร่ง
เออระวังรถ
ไปเรียกไป ไป ไปโอ้ยน้ำตาเนี่ยเช็ดเนี่ยเช็ดน้ำตาเนี่ยแม่เช็ดน้ำตาน่ะอุ้ย
บอกร้านเก่าเก่าอีกแล้ว
อุ้ยน้ำตาใหญ่ย่ำยางเลย
เศร้า
อืม
ผมมีคนมากกับผม
เขามาบูรณะเองเขาสิมา อยู่เรื่องมันห้าห้องก็
อุ้ยรถมารับเด็กเหรอ
เขามาต่อมแต้มเอง
อุ้ยรถมารับเด็กร้อง
ไปไหม
พ่อใหญ่มา มาแล้วเหรอ
มีมาอยู่แต่สกัดดาว
ไป
มีมาเบิ่งอยู่แต่สกัดดาวอยู่ <laughs> ก็บอกเขาเลยว่าค่าไฟมันแพงไหมเขาก็ย้าน
เฮ้ยเจ็บหัว
ใช่
หัวแข้งหัวกับเพชรปากแล้ว
ค่าไฟมันแพง
ยังสี่ ต้องแย่งๆไป
ไปดูกัน
แม่ตาม
เราก็
แม่ว่า
ตอนลูกค้าเขาบ่ได้หลายคือเก่าแล้ว
แม่มาแล้วไหนแม่อยู่ไหน มาแล้วแม่มาแล้ว แม่หาละบัดแม่หาละบัด โอ้ แม่เอ้ยมาหาวินหน่อย ไหนแม่แม่อยู่ไหนแม่แม่เอ้ยมาหาแม่วินหน่อย โอ้
อยากกินอะไรอ่ะ
หาวินหน่อย
อยากกินอะไรเนี่ยมาหาป้ามามาป้าป้ามาหาแม่ป้า
ไม่เอา กูไม่เอาไปจะครบ มึงละคุยกินดานเอ็มยังไม่ทันยกอยู่
อ่ะป้าไปหาแม่ไปหาแม่ไป
ง่วงว่างหรือเปล่า โอ้หอย แมวกับใบออกแม่แม่แต่ตะวัน ตันเหือลึกครึ่งไง
มืออ่อนนะ
ผู้บอกให้สร้างเอาออกไปเฮ็ดแล้วแล้วเด้
อ๋ออ๋อบ้านเพิ่น
มันบางตอนไม่เฮ็ดหรอกคนมันหลายเวลาเขาเจาะแล้วปูนเปิดมันกระเต็ม กูเลยบอกให้ปิดตอนแรก เขาเทฝุ่นเทโหฝุ่นพัดพื้น รถสองสี่ข้างเด้อมันไม่ใช่มันงอแล้วฟ้าใส่ติดข้างหลังมันบาง
มันก็นั่งของน้องลูกน้ำหนักเรามันก็ของน้อง
เออน้ำหนักน้ำหนักน้องมันไม่เหมือนกันเดี๋ยวลูกมันงอแล้ว เอาไปนั่งนั่งกับพี่อยู่ข้างในหนูไปลูกไป ยังไม่จบอีก ยังไม่จบอีก
ไม่มันดีใจ
อ่ะยังไม่จบอีก โอ้โหยังไม่จบอีก
เห็นใช่ไหม
ยังไม่จบอีกยังไม่จบอีก
ไม่สั่งเลยลูกอยาก